ยกสมชาย
ผมคนอีสานนะครับ
อาจารย์ธิดา
คนหนองคายเด้อครับ
ได้ยินบ่
อ๋อสวัสดีครับ
โอ
สวัสดีครั้บ
ยคือทอดพี่น้องหลายแท่เด้อ
<laughs>
มาอยู่แค่ลาวเนี่ยยังข้ามไปไม่ได้ ไป ผมไปได้ทุกที่ทั่วโลกยกเว้นประเทศไทยนี่มันหมายความว่าไง โอ้พี่น้องมากันเยอะเนาะ
ครับ วันนี้มาหลายหมื่นครับ
ก็ ฝากขออภัยพี่น้องที่ข้ามมาฝั่งลาวแล้วไม่ได้เจอผม เพราะว่าทางรัฐบาลลาวเขาก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยไม่รู้ว่าใครเป็นใครยังไงก็เป็นห่วง ก็เลยให้เข้ามาทีละน้อยขนาดมาทีละน้อยก็ดึงแข้งดึงขาดึงแขนกันพอสมควรทีเดียว <laughs> ก็ทำให้ มันเป็นความรู้สึกที่ ได้ใกล้ชิดพี่น้องอย่างจริงจังเพราะว่าจริงๆเราก็ใช้พูดทางสกายป์เนี่ยมาหลายรอบแล้วแต่มาเที่ยวนี้เนี่ยมาเจอพี่น้องพี่น้องก็เจอผมตัวเป็นๆผมก็ตัวเจอพี่น้องตัวเป็นๆ มีการกอดกันถ่ายรูปกันให้ดอกไม้กัน ก็นึกถึงบรรยากาศที่ได้ไปทำงานให้พี่น้อง ก็คิดว่าคงไม่นานเกินรอแล้วเนาะ ฉันจะมีเขาบอกว่าผมจะใส่หน้ากากเข้าไปบ้างว่าทำไมต้องใส่หน้ากากหน้าตัวเองก็เหมือนหน้ากากอยู่แล้วไม่ต้องใส่หรอก จะข้ามไปก็ไม่เท่ ไปเท่ๆให้พี่น้องไปรับที่สนามบินดีกว่าเนาะ
ท่านนายกครับ ท่านนายกครับ
ครับนิสิตครับ
ผมว่าวันนี้นี่มานอนหนองคายสักคืนนะครับพรุ่งนี้ค่อยกลับลาวครับ
นี่ นัก
เนี่ย ผมมานอนรออยู่ที่หนองคายเนี่ยวันนี้คิดว่าท่านจะมา
เดี๋ยวทางรัฐบาลลาวประกาศคนหายพัดหลง <laughs> พัดหลงเข้าไปในเขตไทยโดยไม่รู้ตัว ไม่เป็นไรอีกไม่นานครับผมคิดว่าทุกอย่างบ้านเมืองเรากำลัง จะไปได้ดีนะฮะผมคิดว่าวันนี้เนี่ยคนไทย 95% อยากเห็นบ้านเมืองอยู่ในความปลองดอง อยากให้บ้านเมืองได้กลับไปสู่สันติเร็วๆเพราะวันนี้โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปเราจะต้อง เตรียมพลังไว้ต่อสู้นะครับ ในถ้าหากว่า แน่นอนฮะความขัดแย้งทุกแห่งในโลกนี้ คนที่ได้รับประโยชน์จากความขัดแย้งยังต้องการเห็นความขัดแย้งเดินต่อไปเพราะได้ประโยชน์คนที่ขัดแย้งกันเองหรือว่าคนที่ต้องมาลำบากลำบนกันนั้นเขาอยากให้ความขัดแย้งนั้นจบทั้งนั้น แต่มีคนที่ได้ประโยชน์จากความขัดแย้งเท่านั้นพี่น้องสันนิษฐานได้เลยครับว่าใครไม่อยากเห็นความปรองดองในบ้านเมืองแสดงว่าเป็นคนที่ได้ประโยชน์จากที่บ้านเมืองไม่ปรองดอง เวลามีสงครามกันนะพี่น้องครับ สงครามมันเนี่ย ปรากฏว่าคนขายอาวุธไม่เคยอยากให้สงครามยุติเพราะจะได้ขายอาวุธต่อไป ส่วนคนรบกันนั้นมันล้มหายตายจากกันบาดเจ็บกันก็อยากให้จบ นะครับมันเช่นฉันใดฉันนั้นนะครับพี่น้องครับเราก็อยากเห็นบ้านเมืองมันยุติเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ อยากเห็นความสามัคคีของคนในชาติ แล้วอยากจะเห็นบ้านเมืองเราเจริญรุ่งเรือง เหมือนประเทศอื่นๆเขาวันนี้เราหยุดพัฒนามา6 ปีแล้วนะครับวันนี้ท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ พยายามทำงานอย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าความขัดแย้งยังไม่จบเมื่อไหร่ความขัดแย้งจบบ้านเมืองจะวิ่งฉลุยเลยครับก็วันนี้ทางรัฐบาลก็เตรียม ยกระดับการพัฒนาเยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะว่าพี่น้องก็ยังลำบากอยู่ก็อยากให้พี่น้อง สบายนะครับสิ่งที่จะตอบแทนบุญคุณพี่น้องคนไทยทั้งประเทศที่มีความรักความห่วงใย ผมก็ดีเป็นคนรักประชาธิปไตยก็ดีรักความยุติธรรมก็ดีเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือรัฐบาลจะต้องทำงานให้พี่น้องได้รับประโยชน์สุขให้มากที่สุดนั่นคือสิ่งที่นายกยิ่งลักษณ์และคณะกำลังทุ่มเทอยู่ทุกวันนี้ผมก็ช่วยกันว่าจะคิดอย่างไรเพื่อให้บ้านเมืองมันไปได้ดี เอาเป็นว่าผมกลับไปไม่กลับไปบ้านเมืองก็ต้องเดินต่อไปให้ได้แต่ในเมื่อเหตุการณ์บ้านเมืองยุติผมกลับไปก็คงจะ ไม่จำเป็นต้องไปเป็นนายกแต่ก็ไปรับใช้พี่น้องได้นะครับเพราะว่าใจ ยังมีความรู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณพี่น้องอยู่มาก หลายคนนะครับผมเห็นเนี่ย ผมเห็นแล้วก็ ผมพูดไม่ออกเลยครับว่า เขาทุ่มเท อดทน บางคนฝ่าลูกปืนมานะครับบางคนก็บาดเจ็บ เขาก็ยังอุตส่าห์มาหาผมที่ลาว คือผมเห็นเขาแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า ไม่มันค่อนข้างที่จะเศร้าใจฮะเศร้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เศร้าใจกับว่าความยุติเนี่ยมัน คือผมไม่ได้ห่วงตัวเองนะผมอยากให้มันจบเร็วนะครับก็เป็นห่วงพี่น้องครับเพราะพี่น้องต่อสู้กันมาแล้วไม่เคยย่อท้อนับวันก็มีแต่ความเข้มแข็งกันมากขึ้นเรื่อยๆแต่จริงๆพี่น้องก็ไม่ได้ต่อสู้ ไม่ได้ต่อสู้ใครเลย ต่อสู้เพื่อเรียกหาความยุติธรรมและความเป็นประชาธิปไตยของประเทศเท่านั้นเอง พี่น้องครับ เรา อดทนกันอีกนิดหนึ่งผมคิดว่าสงกรานต์ปีนี้ น่าจะเป็นสงกรานต์ที่มีความหมาย เพราะผมเองก็ได้มีโอกาสมาทำบุญ มาเห็นพิธีสงกรานต์ตามประเพณีของเราถึงแม้ว่ายังข้ามฝั่งโขงไปไม่ได้อยู่แค่ฝั่งเรา ก็ถือว่าใกล้ชิดที่สุด ใกล้ชิดที่สุดตั้งแต่ผมออกนอกประเทศมาก็มาอยู่ตรงนี้แหละครับ ก็
ท่านนายกครับ พี่น้องที่มาอยู่เวทีหนองคายวันนี้พรุ่งนี้นะครับทั้งหมดนี้ก็จะเดินทางไปรดน้ำดำหัวท่านนายกนะครับที่วัดพระธาตุหลวงครับ
ครับ โอ้
ก็ครับคงเจอกันพรุ่งนี้ครับท่านนายกครับ
มาไหวเหรอครับ ผมไม่แน่ใจว่าทางการเรา จะให้เข้ามาเยอะหรือเปล่าผมเป็นห่วงตรงนี้ คือผมเนี่ย พี่น้องครับใครมาไม่ได้หรือมาแล้วไม่ได้เจอก็ถือว่าวันนี้เรารดน้ำดำหัวกันทางอากาศก็แล้วกันนะ คือ มันไม่มีอะไรสำคัญกว่าใจฮะ เมื่อใจเรารักเราห่วงใยกัน เรามีความมุ่งมั่นเพื่อชาติบ้านเมืองของเราด้วยกัน ผมคิดว่านั่นยิ่งใหญ่ที่สุดและผมเชื่อว่า ปีนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ดู ก้าวเข้าไปสู่ในหนทางที่ จะทำให้ประเทศรุ่งเรืองสักทีหนึ่ง ก็หวังว่าคนที่เห็นแก่ตัว คิดแต่เรื่องตัวเอง คิดแต่เรื่อง ความเป็นประโยชน์ต่อตัวเองนั้นเนี่ย วันนี้ต้องคิดไกลไปนิดนึง คิดห่างจากตัวเองเพื่อคิดให้บ้านให้เมืองบ้างนะครับบ้านเมืองจะได้ดีไม่ใช่คิดว่าอยากจะเป็นใหญ่ในบ้านเมืองอย่างเดียวต้องคิดถึงว่าจะทำให้บ้านเมืองดีอย่างไรเป็นเรื่องสำคัญ
ท่านนายกครับ
ก็
ก็ในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ก็อยากจะให้กราบเรียนท่านนายกได้กรุณาฝากนะครับ
ครับ
อะไรกับพี่น้องทั่วประเทศด้วยครับท่านครับ
ก็ สงกรานต์ปีนี้เนี่ยนะครับ ผมในฐานะที่ ร่วมคิด นโยบายกับพรรคเพื่อไทย แล้วก็ได้ผลักดันตลอด ผมเชื่อว่าหลังสงกรานต์ปีนี้ พี่น้องจะเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นในประเทศหลายอย่าง มันเป็นพรที่ อะไรจับต้องได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักหนี้กับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินกองทุนหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ SML ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักหนี้เกษตรกร ไม่ใช่พักหนี้โทษเครดิตการ์ดกับชาวนา ทุกอย่างก็จะเริ่มเกิดขึ้นในปีนี้หมดในปีพ.ศ.นี้หมดนะครับนั้นก็สงกรานต์ปีนี้ก็เรียกว่า สำลิดผลได้รวดเร็วทันใจ ราคาคนที่ปลูกมันปีนี้ต้องยอมรับว่าขัดข้องทางเทคนิคไปหน่อย ก็เลยทำให้เสียหายไปนิดหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มันจะกลับขึ้นมาราคาละนะครับจะขึ้นมาเป็น 2.70 บาทละ แล้วก็จะพยายามดันปีพฤศจิกายนนี้ที่มันจะขุดในพฤศจิกายนนี้รับรองว่า ราคานี่ วิ่งกระฉูดแน่นอนนะครับเพราะว่าก็ได้มีการพูดคุยกันกับทางรัฐบาลจีนด้วยอะไรด้วยก็ดีขึ้นครับแล้วก็สิ่งที่รัฐบาลไทยจะทำร่วมกับรัฐบาลจีนนั้น รัฐบาลจีนให้ผ่อนเป็นสินค้าเกษตรได้ก็มีข้าวมีมัน นะครับมียางพารา นั่นก็เป็นสิ่งที่ทุกอย่างเกิดปีนี้หมดนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้จะเป็นปีพ.ศ.ที่ มีความหมายกับพี่น้องคนไทยทุกคน นะครับก็ผมได้แต่ให้กำลังใจ เหมือนที่พี่น้องให้กำลังใจผมพี่น้องต่อสู้เสียสละ นะครับแล้วก็อยากให้ผมกลับบ้านเร็วๆ พลังใจของพี่น้องปีนี้ผมน่าจะได้กลับปีนี้แหละครับ พี่น้องก็บอกว่าพูดอย่างนี้มาหลายรอบแล้วเมื่อไหร่จะได้กลับสักที เอาแล้วถ้าไม่ได้กลับปีนี้พี่น้องก็มาฉุดเอาไปแล้วกันอยู่ที่ใกล้ๆนี้เอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะท่าน ถึงยังไม่ได้พบกันนะเพราะว่าหัวใจใกล้กันมันยังดีกว่าคนอยู่ใกล้แล้วหัวใจไกลกันนะ
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลย
ใช่ไหมคะพรุ่งนี้ก็คงเข้าไปพบท่านในคราวนี้ก็คงจะได้เจอกันตัวเป็นๆกันหมด นะ แต่ว่าที่จะมากเข้าใจว่ากัมพูชานะคะเพราะขณะนี้เนี่ยสติ๊กเกอร์รถบัสเนี่ยเป็นพันพันเป็นพันคันแล้วนะคะและยังรถตู้อีก
<laughs>
ที่มามีคนเอาไปเพราะฉะนั้นก็คาดว่าน่าจะมีหลายหมื่นค่ะที่กัมพูชางานน่าจะยิ่งใหญ่ค่ะ
ครับ ก็มาอย่างน้อยๆก็มาเจอผมแล้วได้ผมกลับบ้านทุกคนนะ ไม่ได้ตัวก็ได้หน้ากากกลับบ้าน
ค่ะ
ไม่ได้หน้ากากก็ได้เสื้อกลับบ้านนะครับ
ค่ะ
<laughs> ก็เป็นห่วงครับเป็นห่วงพี่น้องทุกคนที่
ก็
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ร่วมต่อสู้และเสียสละมาบางคนต้องยอมรับเลยว่า พอบทที่จะต้องต่อสู้นี่ยอมทิ้งทุกอย่างเข้ามาสู้นะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งว่าผมจะไม่มีทางลืมบุญคุณพี่น้องคนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะพี่น้องคนเสื้อแดงที่ทุ่มเทให้ผมมาโดยตลอดนะครับก็หวังว่าได้กลับไปตอบแทนบุญคุณสงกรานต์ปีนี้ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองให้พี่น้องคนไทยพี่น้องคนเสื้อแดงทุกคนได้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสมความปรารถนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ความปลองดองคืนประเทศไทยได้ความมั่งคั่งคืนแก่ประเทศไทยและครอบครัวทุกคนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับท่านนายกครับท่านนาย
ครับเจ๋งครับ
กครับ เวลานี้คนแสดงฝั่งนี้กำลังทะเลาะแย่งหน้ากากท่านนายกกันใหญ่เลยครับ
ครับ มีไม่พอมั้ง
ไม่พอ
ท่านนายกครับผมแลมโบ้ฮะ
ครับ
แลมโบ้ท่านไม่สักท่อนเลยฮะวันนี้ไม่สักท่อนเลยฮะเพลงนะฮะ กินฮอดบ้านแรงนะสักท่อนไม่ได้เลยครับ
<laughs> มัน
แต่ว่าพวกเรา
ต้องบอกว่า มันคิดฮอดบ้านแหงจริงๆนะวันนี้ยิ่งมาอยู่ที่นี่แต่ว่า
แต่พวกเราเตรียมตัวไปฟังสดๆที่เสียมเรียบนะครับเตรียมตัวไปฟังเสียงสดๆเลยนะครับท่านครับ
ได้แต่เมื่อเนี่ยว่าจะเจอส้มโป๊ะว่าขอให้แต่งปรับเพลงนิดนึง ว่าเป็นไม่ใช่บอกว่าคิดฮอดบ้านแหงที่มายืนอยู่ฝั่งลาวแล้วไม่ได้ข้ามไปเนี่ย อันนี้เจ็บยิ่งกว่าอีกนะเจ็บยิ่งกว่าอยู่ดูไบ อันนี้มาถึงแล้วไม่ได้ข้ามไปนี่ ความรู้สึกในใจมันแป๊บแป๊บมากกว่านะครับก็
ครับท่านนายกครับตอนนี้นะครับหัวหน้าทีมเราชื่อสมชายวงศ์สวัสดิ์ธิดาถาวรเศรษฐ์นะครับนิสิตสินธุภัยขวัญชัยไพพนาเจ๋งดอกจิกแลมโบ้ผอ.มยุเรศและนายกนิพนธ์คนขยันทุกคนพร้อมบนเวทีพร้อมแกนนำอีสานทุกคนครับทุกจังหวัดครับ เดี๋ยวขวัญชัยทักทายนิดหน่อยกับท่านนายกครับ
ครับเชิญครับ
เดี๋ยวเราสตาร์ทกัน
ครับก็ไม่เป็นไรครับผมเพิ่งมาจากฝั่งโน้นนะครับให้นายกสมชายคุยดีกว่าครับ
ครับผมคุยกันทุกวันนะท่านคงไม่รู้จะคุยอะไรกับผม
<laughs> เมื่อกี้ก็เพิ่งคุย
คือวันนี้ตื่นเต้นเห็นท่านมาอยู่ใกล้ๆ
ค่ะ
111กับ 109 คุยกันตลอดเวลา
เวียงจันทร์ก็เลยมาด้วย
ค่ะท่านนายกคะหนูมยุเรศโคชชมพูประธานเสื้อแดงหนองคายบึงกาฬค่ะท่าน
เพิ่งเคยเห็นหน้าเมื่อกี้นี่เองนี่
<laughs> ว่าเราไปเยี่ยมท่านที่ดูไบมาแล้วค่ะ ค่ะท่านนายกคะในนามคนเสื้อแดงในนามคนที่มีหัวใจรักในระบอบประชาธิปไตยที่มีความรักความศรัทธาท่านนะคะวันนี้ขอให้พลังแห่งความรักพลังแห่งความศรัทธาของพี่น้องที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องคนเสื้อแดง ด้วยบารมีของความรักความศรัทธาจงเป็นพลังกายพลังใจให้ท่านนายกได้มีพลังใจที่เข้มแข็งพลังกายที่สมบูรณ์รอวันที่จะกลับบ้านเรานะคะท่านนายก พวกเราคิดถึงท่านค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณวิเรศขอบคุณมาก
หัวหน้าครับ หัวหน้าครับ ท่านหัวหน้าครับผมกำนันนิพนธ์คนขยันครับ
ครับ เอ้ยเป็นกำนันยกแล้วไม่ใช่เป็นกำนันแล้วตอนเนี้ย
ต้องขอบคุณหัวหน้ามาครับที่
ไม่นี่คุณพูดดีๆนะเพราะว่าเมียคุณอยู่ฝั่งนี้ผมจับเป็นตัวประกันได้
ขอบ
<laughs> ขอบคุณมากอุตส่าห์ส่งภรรยามาเยี่ยมที่
คุณครับ